สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอ็ม บุษราคัมบอกรู้หมดเนื้อแท้นิสัยพิ้งกี้ สาวิกา ยังคงเป็นที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับปมคดีดังที่งานนี้ดารานักแสดงหลายท่านก็ติดร่างแหกันไปเป็นจำนวนมากรวมไปถึงดารานักแสดงสาวชื่อดังอย่างพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำนานกว่าสองเดือนแล้วซึ่งหากย้อนไปเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พิ้งกี้เคยเปิดใจในรายการดังว่าเธอต้องสูญกว่าสิบล้านทำให้เธอต้องมาเป็นแม่ค้าหาเช้ากินค่ำเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ยอมรับไม่คิดให้ดีเอาตังส่วนตัวที่เก็บหอมรอมริบไว้ สามสี่ ปีที่ผ่านมาลงหมดหน้าตักสุดท้ายก็ไปไม่รอดโดยครั้งหนึ่งเอ็ม บุษราคัมเคยมีการเชิญพิ้งกี้ สาวิกามาร่วมพูดคุยเปิดใจถึงช่วงชีวิตในวงการบันเทิงและมรสุมชีวิตของเธอโดยเอ็ม บุษราคัมได้เล่าถึงนิสัยของพิ้งกี้ สาวิกาไว้ว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆรู้จักกันผ่านไอซ์ณภัชรินทร์ปรีดากุลทายาทนาคอมตอนแรกทางเอ็มไม่กล้าเจอพิ้งกี้เพราะเป็นดาราแต่เจอครั้งแรกพิ้งกี้เรียบร้อยมากเพราะตอนนั้นพิ้งกี้เป็นถึงดารานางเอกที่ดังมากตอนแรกคิดไว้ว่าเขาเป็นถึงดาราดังต้องพราวในตัวเองมากๆแต่พอเจอจริงๆแล้วไม่เหมือนที่คิดไว้ลบภาพไปเลยคิดว่าเป็นคนร้ายๆหลายๆอย่างที่เคยเห็นด้วยความที่เป็นวงการบันเทิงจากการเขียนข่าวบางครั้งเขาก็พาดหัวข่าวให้ไปอ่านแต่ดาราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นพอรู้จักแล้วเอ็ม บุษราคัมยอมรับว่าคลิกกันไม่ต้องวางฟอร์มกันคนจะมองว่ามันซับซ้อนแต่จริงๆมันค่อนข้างใสซื่อเลยซึ่งทางด้านสาวพิ้งกี้เองนั้นก็ยอมรับว่าคุยกับเอ็มแล้ว energy เดียวกันฉันอยู่กับแกแล้วสบายใจก่อนที่เอ็ม บุษราคัมจะทิ้งท้ายว่าดีใจที่ได้มาคุยกับกี้หวังว่าจะช่วยเป็นยางลบลบภาพความทรงจำของกี้ออกกับคนที่คิดว่ากี้ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้จริงๆแล้วกี้เป็นคนน่ารักซื่อซื่อบื้อบางทีชอบให้คนเอาเปรียบจนเพื่อนอย่างเราทนไม่ไหวบางครั้งดีใจได้มาเจอกี้เห็นกี้เข้มแข็งขึ้นก็ทำให้เอ็มหายห่วงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ